ทำไมพระพุทธเจ้าถึงให้ความสำคัญเรื่องสังขารกับวิสังขารมาก เพราะตัวสังขารกับตัววิสังขารเป็นเหตุของทุกอย่างเลย สังขารเป็นเหตุของทั้ง บุญทั้งบาปทั้งนรกทั้งสวรรค์ มาทุกอย่างมาตัวสังขารทั้งนั้น แต่สังขารไปทำงานได้ก็อาศัยเวทนา นะเพราะเราก็มากำหนดที่เวทนาเวทนาจะทำงานได้ก็อาศัยรูป เห็นไหมชั้นเป็นชั้นเลยนี่ถ้าหากว่าเรารู้เท่าทันสติมาเป็นวิสังขารทันทีทีนี้เราจะทำไงให้อายุของวิสังขารยาวๆถ้าอายุของวิสังขารคือการไม่ปรุงแต่งยาวเท่าไหร่นะจิตเข้าสู่มรรคผล ตามลำดับเลยแต่เมื่อไหร่ปล่อยให้อายุของสังขารยาวนะ มรรคผลก็หายไปอีก เพราะนั้นตัวสังขารนะถ้าให้ความสำคัญมากรูปเวทนาสัญญาสังขาร ไอ้ตัวสังขารตัวนั้นแหละ ทีนี้ไอ้สังขารมันก็มีสองกลุ่มสังขารที่เป็นโครงสร้าง เขาเรียกว่าสังขารในขันธ์ห้า ตัวนี้ต้องมีสังขารตัวนี้เพราะเป็นสังขารที่เป็นโครงสร้างถ้าไม่มีสังขารตัวนี้สติสัมปชัญญะ สมาธิก็ทำงานไม่ได้เพราะตัววิชาหรืออวิชชาก็อาศัยตัวสังขาร แต่ว่ามันเป็นสังขารที่เป็นในขันธ์ห้าไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรเป็นที่ทำงานของจิตแต่สังขารที่ไม่พึงปรารถนาคือสังขารในปฏิจจสมุปบาท เพราะสังขารปฏิจจสมุปบาทมันเริ่มต้นด้วยอวิชชา ใช่ไหมอวิชชาก่อให้เกิดสังขาร สังขารก่อให้เกิดวิญญาณเห็นไหม แต่ว่าสังขารในขันธ์ห้ามันเกิดจากรูป รูปเวทนาสัญญาสังขารดูต้นมันนะ ใช่ไหมสังขารในขันธ์ห้ามันเกิดจากรูปแต่สังขารในปฏิจจสมุปบาทมันเกิดจากอวิชชาเพราะนั้นในสังขารในส่วนที่เป็นขันธ์ห้ามันไม่ดีไม่ชั่ว มันเป็นโครงสร้างมันยังไม่เป็นดีเป็นชั่วยังไม่เป็นสุขเป็นทุกข์เขาเรียกเป็นปรมัตถ์ เพราะนั้นเรียกว่ารูป ปรมัตถ์มันมีสี่ใช่ไหมจิตเจตสิกรูปนิพพานเป็นปรมัตถ์เป็นปรมัตถ์ได้รูป เพราะว่ามันเป็นโครงสร้าง เป็นรูปเฉยๆอ่ะเราเห็นรูปอะไรก็เห็นเฉยๆเนี่ย ก็คือเห็นรูป มันไม่ปรุงเพราะเมื่อไหร่ไอ้รูปนี่สวยไม่สวย มันไม่ใช่รูปแล้วเป็นอะไร เป็นสังขารนะ แล้วก็เป็นสังขารไม่ใช่สังขารในขันธ์ห้านะสังขารในปฏิจจสมุปบาทเลย เพียงแต่เห็นโอ้ดอกไม้นี่สวยไม่สวยแค่นั้นก็เป็น แต่ถ้าหากว่าเราจะมองแบบสวยไม่สวยสักแต่ว่าเห็นนะตรงนี้มีออกไปอีกนะเห็นว่ามันสวยก็สักแต่ว่าสวยไม่ได้ปรุงแต่งไปมากกว่านั้น อันนี้ก็ยังเป็นปรมัตถ์อยู่ก็ยังเป็นรูปอยู่ ไม่งั้นคนเราจะทำหน้าที่ได้อย่างไรใช่ไหมเห็นรูปเป็นรูปเฉยๆมันก็ทื่อหมดดิแต่รูปนี้มีหน้าที่อย่างไรก็จัดการไปตามอย่างนั้น นะสวยก็จัดให้มันสวยแต่ไม่ชอบหรือไม่ชอบแต่มันเป็นหน้าที่ของมันอย่างนั้นนะเขาเรียกว่ารู้สมมุติอันนี้ละเอียดลงไปอีก